ก็ขอกราบสวัสดีครับนานะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับน้าต้อยฟิชชิ่งนะครับนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ หนอนยางนะครับหนอนยางเท็กซัสนะครับโดยการใช้ตะกั่ว นี่นะครับ5 กรัมนะครับตะกั่วลูกกลมๆนะครับ แบบผูกติดกับ หนอนยางเลยครับนะ มาดูวิธีการใช้กันครับ มาอันดับแรกก็ นำตะกั่ว มานะครับนำตะขอเบ็ด มา ใส่ด้วยกิ๊บตัวนี้นะครับนะเห็นไหม กิ๊บที่ใส่ตะกั่วนะครับ ใส่ลงไป อยู่ที่เราจะเลือกนะครับนะว่าจะเอาตะกั่วกี่กรัม นะมันมี3 กรัมแล้วก็5 กรัมนะที่ผมใช้อยู่ เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ นะ แล้วก็ยัดตะกั่วเข้าไปนะครับ ตะกั่ว5 กรัมตัวนี้ มันจะมีรูยัดอยู่ แทงเข้าไปเลย เวลาเอาออกยากมากครับนะ นี่ ไม่มีหลุดครับ ยัดเข้าไปให้ลึก แล้วก็จะเหลือรูตรงนี้ไว้ใส่กิ๊บ นะนี่ก็สามารถใส่เหยื่อเท็กซัสของเราได้เลย นี่เป็นตะขอ 4O นะครับ นี่เป็นหนอนยาง 8.5 นะครับ เสียบเข้าที่หัว ย้อนกลับคืนนี่ พลิก จัดทรงให้ดีครับ วัด ว่าจะเอาขนาดไหนครับ ประมาณนี้ เสียบเข้าตรงหาง ให้โผล่ด้านหัว ปึ๊บเรียบร้อย นี่ แล้วก็เก็บ คมเบ็ดให้เรียบร้อยครับมาเรียบร้อยนี่ ชุดเท็กซัสที่ผมใช้ครับนะ แล้วก็นี่คือกิ๊บ ใส่กิ๊บ เรียบร้อยครับนะ พร้อมตก นะครับ สวยงาม หมายลกๆหมายน้ำลึก ก็ตกได้ครับนะมาดูกันว่าตีออกไกลแค่ไหน ตะกั่ว5 กรัมเลยนะ มาดูกันครับ อุ้ยดูนะปลาช่อนอยู่ในรูนี้ เมื่อกี้มันไล่กัดลูกปลา แต่เดี๋ยวลองเอาหนอน นี่หนอน ลองเอาหนอนโยนไปดูดิ อยู่ในป่า ไม่รู้จะได้ตัวป่ะ เพิ่งอัดคลิปสอนทำหนอนยาง ไกลเลย แต่ตีเบาๆเองนะเนี่ย หมายนี้มีปลาช่อน ไม้อยู่ข้างล่างเยอะเลย เวลาตะกั่วมันชนไม้มันจะเหมือนปลากินเล็กน้อยนะครับนะตุ๊บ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  ถ้าใช้ ตะกั่วแบบเนี้ย เนี่ยดูว่าจะตีไกลปะ นู่นนะข้ามฝั่งเลยนะ เป็นไง น้ำหนักดีตีไกล ค่อยๆกอมาเรื่อยๆลมก็แรงด้วย ถ้าปลากัดมันจะสะเทือนถึงมือเลยแล้วก็ส่งสาย3 วิ 1 2 3 วัดเลย มาถ้าปลา กัดก็ โอเคครับนะ ตีไปเรื่อยตีไปแดกย้ายหมาย ก็ช้าๆไปเรื่อยๆ เนี่ยสวะเต็มเลยเห็นไหมมาผมจะลองตีเข้าสวะนี้ให้ดูนะ หนอนยางพวกนี้สามารถผ่าได้หมด เห็นสวะกองนี่ไหมเป็นกิ่งไม้เลยนะ ปลามันก็จะชอบชุมอยู่แถวนี้ ค่อยๆกองมาเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เวลามันจะโดนตอไม้มันจะดังตึกตึกตึก ค่อยกอมาเรื่อยนะผ่านได้สบายนะดู นี่ปลาเข็มปลาเข็ม ปลาอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ปลาช่อนอยู่ในป่าเนี่ย ลองตื้อดิ ตีไกลมากเลย น้ำหนักดีตีไกล หมายก็สวยนะครับนะ ทำนี้ก็ได้ ลืดมาอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ ยืดมา หรือจะเคาะแบบนี้ก็ได้ หรือจะเคาะแบบนี้ก็ได้ มือเดียวอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หนอนยาง action จะ ไปได้หมดหนอนยางครับ แค่กอเฉยๆก็ได้ หางทำงานดู เป็นไง หนอนยาง 8.5 มีขายนะ ซองละ100 บาท 8.5 ถ้าจะเอาไปใส่ตะขอก็ตะขอ 4O ถึง 3O ถึง 4O ครับ นะตะกั่ว5 กรัม แจ๋วเลยตีไกลเลย นี่ก็เป็นลอก V8 นะครับ แล้วผมจะลงไปตีข้างล่างอะตอนนี้ผมอยู่ บนแท่นปูนเนี่ย ลมพัด จะให้ดู action นี่รถ เกือบข้ามฝั่ง หมุนช้าๆ action ก็ออกนะ เดี๋ยวให้ดูว่า action มันเป็นยังไงหนอนยางตัวนี้ นะ action หางมัน เบาๆนะเนี่ย ถ้าสมมติว่าตีแบบเปล่าๆก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ดู ซอง100 บาท10ตัวนะ มีขาย ตะกั่วผมก็มีนะ ตะกั่วนี่ ตัวละ10 บาทนะครับพร้อมตะขอ ไม่ใช่ดิตะกั่วตัวละ10บาทพร้อมกิฟนะครับนะตะขอก็ไปหาใส่เอง หรือผมก็มี นะครับหรือว่าต้องการหนึ่งตัวหนึ่งเลยเนี่ยตัวชุดเนี้ย ผมทำไปให้เลย70บาท ทั้งหมดเนี่ย70บาท ไม่รวมกิฟตัวนี้นะ มีเหยื่อมีตะขอ แล้วก็มีตะกั่วแต่ตะกั่วจะเป็น3กรัมนะ เพราะ5กรัมผมไม่มีแล้ว70บาท นะสนใจก็ inbox ได้มีลิงก์ ใต้คลิปวิดีโอครับนะ เป็นเพจนะครับเพจน้าต้อย มีทั้งเหยื่อเคแมนมีทั้ง หนอนยางนะครับ ปรับ ไม้สวยๆนะ เดี๋ยวถ้าได้ปลาผมก็จะลงให้ดูครับนะเดี๋ยวแบตหมดถ่ายนานไม่ได้ ใช้ iPhone แบตหมดไว ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะไป